สวัสดีครับ วันนี้ขอต้อนรับ วันนี้ขอต้อนรับเฉยเลย ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Security Booth นะครับผมก็เกมนี้ก็เป็นเกมผีนะครับ ไม่รู้ว่าตุ้งแช่หรือเปล่า เพราะว่า เพราะว่าเกมนี้ผม ผมเกือบจะได้ดูเขาเล่นแล้ว แต่ว่าผมหยุดหยุดความหยุดความต้องการที่จะดูคลิปของเขาไปก่อน แล้วก็ไปโหลดมาเล่นเองเลยนะครับ ไม่เหมือนกับเกมที่แล้วนะ เกม Lock Up ใช่ไหม เกมนั้นนะผมเสียดายมากกว่า เพราะว่ามันมันทำบรรยากาศไปได้น่ากลัวดี แล้วผมรู้สึกเสียดาย แต่เกมนี้ผมยังไม่ได้ดูนะครับ แต่ผมคิดว่าตุ้งแช่มีแน่นอนครับ ตั้งค่าไม่มี อ่ะ ไปเล่นกันเลยนะครับ บรรยากาศคือยังไงอ่ะ กด กดอะไร <laughs> เมื่อกี้ไม่รู้ว่ากดอะไรนะ มันถึงจะเล่นให้ Security Booth นะครับ ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดหนึ่งเก้าเก้าหก นะครับผม เกมแนวอะไรไม่รู้ เฮ้ย เดินได้ ตอนแรกนึกว่าจะให้อยู่กับที่ บรรยากาศคล้ายๆกับ เกม เกมยุค เก้าสิบ ตาตา ให้ทำอะไรอ่ะ มีปุ่มนะครับ น่าจะเป็นปุ่มให้เข้าให้ออกหวัดดี เปิดกระจกไหม อ๋อ กด E นะครับ กด E interact เข้าไปเลย เอ้ย ออกไปเลย โอเค เดินทางโดยสวัสดิภาพครับ ทางไหนทางเข้า ทางไหนทางออกวะ อืม ไฟไม่ดีเนี่ย มาอีกคันนึงแล้ว เกมสั้นหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ถ้าแต่จบเมื่อไหร่ผมก็ตอนนั้นแหละ เปิดจ้า น่าจะเป็น น่าจะเป็นรถออกนะครับ ไม่ใช่รถเข้า ตามหลักแล้วสเกล หรือผมเข้าใจผิดวะ โอเค ปิด เดี๋ยวต้องดูด้วยครับว่ามีรถเข้าหรือเปล่า ผมจะถือว่าฝั่งนั้นเป็นฝั่งเข้าแล้วกัน ฝั่งนี้ฝั่งออก ถ้าเข้าใจผิดก็ขออภัยด้วย มาแล้ว คือก็ ก็เขาออกไปได้เลยนะครับผม แล้วเขาไม่จำเป็นต้องแสดงอะไรด้วย ผมก็คิดว่าน่าจะ น่าจะออกได้เลยแหละมั้ง ไม่น่าต้องการ ไม่น่าต้องการบัตรหรือตั๋วอะไรนะครับ เดินทางโดยสวัสดิภาพ เมื่อกี้เหมือนมันหยุดชะงักไปนิดนึงนะ โอเค หันไปหันมานี่จะมีตุ้งแช่ป่ะเนี่ย อย่านะ เอามันมี Make sure to talk to the person in the car. They must work here. เอ้า ชิบหายแล้ว บอกว่าให้คุยกับคนในรถด้วย พวกเขาต้องการมาทำงานที่นี่ Check person license อ๋อ ต้อง มันต้องเช็คด้วยเว้ย เออ แล้วผมก็ปล่อยให้เขาออกไปได้เลย เดี๋ยว เริ่มใหม่ได้ไหมเนี่ย มา เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ ไปคุยกับคนในรถนะครับ พวกเขาต้องการมาทำงานที่นี่ เช็คบุคคล เอ่อ เช็คใบขับขี่ อ๋อ ใบเขาเรียกทะเบียนรถ เออ ถ้าเขาไม่มีบัตรหรืออะไรยืนยันตัวตนต้องบอกให้เขาออกไปเลยนะครับ แต่ถ้าเขามีก็ปล่อยให้เขาเข้ามาได้ เปิดประตูให้กับพนักงานเท่านั้น ประตูต้องปิดจนกว่าคุณจะเช็ค ไอ ดี ของคนคนนั้นเสร็จนะครับ อ๋อ นี่นี่นี่เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย ผมไม่เข้าใจกด <laughs> พอกด อี เอ็กซ์ แล้วคือมัน มันเล่นต่อไม่ได้เลยฮะ โอเค แล้วทีนี้ผมจะต้องระวังแล้วแหละ ไม่มีใครอยู่ในสายจ้ะ นี่ออกมายืนตรงนี้เลย วิ่งไม่ได้ด้วยนะ เอ๊ะ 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 ดูหน่อยซิ จี หนึ่งสองหกเก้า อาร์ ให้ผมเข้าไปได้ไหม อ่า เช็ค เฮ้ย เดี๋ยวไม่เปิด ไม่เปิดกระจกเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ ศูนย์เก้า อาร์ ใช่ไหม ศูนย์เก้า อาร์ ดูหน่อยสิ ฮะ ประตูมันปิดเองใช่ไหมเนี่ย ไม่เงย เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย come on โอเค หกเก้า อาร์ สตีเฟน จี ไอ ทู จี ไอ สอง หกเก้า อาร์ สตีเฟน ออริสัน เฮ้ย มัน แต่มันต้องให้ดูเป็นตัวคนไม่ใช่เหรอ อ่ะ เดี๋ยวปล่อย ปล่อยให้มันออกไปก่อนแล้วกัน <laughs> ยัง ยังไม่รู้ระบบ Game อะไรเลยเนี่ย เดี๋ยว game over เดี๋ยวมาเล่นใหม่ รู้สึกระบบค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ไป ไปเลย ไปเลยไป โถ่เอ้ย ปิดประตู โอเค เดี๋ยวถ้าผิดเขาคงจะโทรมาบอกมั้ง <laughs> ยามประสาทแล้วเว้ยเนี่ย แปลว่าเราแปลว่ารถมันจะมาจากทางนี้เท่านั้นสินะ โอเค โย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 ตรวจก่อนตรวจก่อน Ryo เอ็น สามเอ็ดนะ เช็คเช็คเช็ค อ่า เอ็น สามหนึ่ง ลุยส์วูดเฮาส์โอเค มันเช็คชื่อยังไงวะมันต้องเป็นคนไม่ใช่เหรอ เฮ้ยเปิดประตูไหนได้ไหม ข้างหลังไม่มีไม่เป็นไร นะครับ คิดว่านะ อ่ะไปไปไหนก็ไปไป อ๋อโอเคโอเค ไม่จำเป็นต้องเห็นตัวคนเว้ยแต่ว่าผมผมแปลผิดเองอะ <laughs> ให้ตายเถอะก็คือถ้าถ้าถ้าทะเบียนรถมันไม่ตรงกับที่ลงทะเบียนไว้ในสมุดนะครับ ไม่ต้องให้เขาเข้านะครับโอเคเข้าใจละ ก็ว่าอยู่ มาแล้วมาแล้ว ปิดแล้วนะประตูโอเค เช็คดิ จี ยู ดี บี ศูนย์หนึ่ง มันมีชื่อด้วยไงผมก็เลยคิดว่ามัน <laughs> มันต้องดูด้วย เฮ้ยผมไม่เห็นว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จี ยู ดี จี ยู ดี บี ศูนย์หนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคมีมีมีนี่หว่าให้ตายเถอะขอโทษนะ วันนี้เหมือนฉันจะ ไม่สบายนะแต่ว่ายังไงก็ต้องไปให้ได้ไม่งั้นพลาดนะสำคัญ ได้จ้าเดี๋ยวเปิดให้ ลงทะเบียนไปแล้วนี่ ไปได้เลย ถ้าถ้าไม่ได้ปลอมทะเบียนมานะ คือพอมันมีชื่อคนอ่ะผมก็เลยคิดว่ามันต้องมันต้องยืนยันชื่อด้วยไงแต่ว่า อะไรช่างมันเถอะ ผมว่านะถ้า ถ้าสมมติมันมีรถคันไหนที่มันไม่ได้ลงทะเบียนไว้ในสมุดอ่ะผมว่า ตอนเราไปเช็ค <laughs> ตอนเราไปเช็คใบทะเบียนผมว่ามันต้องขับรถชนเราแน่ๆเลย ไม่ไม่ไม่ค่อยไว้ใจ เอ็กซ์ ที สอง เอ็ม สองแปด เช็ค เอ็กซ์ ที สอง บี ศูนย์แปด เดี๋ยว M เอ็กซ์ ที สอง เอ็ม สองแปด what อ่าโอเคผมดูผิดเองหรือเปล่า B กับเลขแปดมันเหมือนกัน เดี๋ยวเราต้องคุยก่อน การดึกอีกแล้วเหรอ ได้ยินแล้วนะ ไปฉันเข้าได้ไหม ได้จ้า รอแป๊บ เฮ้ยตรงนี้ก็กดได้ what ผมจะไปเปิดสองทางเลยใช่ไหมผมแค่ลองเฉยๆนั่นแหละ อย่าเพิ่งมีรถเข้าฝั่งซ้ายนะ ปิด ปิด โอเคอย่านะอย่านะ สี่คันแล้วนะวันนี้ มีสายเข้า Error code ศูนย์ห้าศูนย์สี่เจ็ดเจ็ด ขออนุญาต <laughs> จดไว้ก่อน What ทำไมมันถึงมี error code ด้วย Nova Nexon โอ้โหนึกว่าชื่อหมด โอ้ยมีใบให้อ่านตรงนี้ด้วย นาตาชาตาย เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว อ่าโอเคโอเค เอ ยู แปด เจ็ด ยู ไอ โอเคมี มันล็อกประตูไม่ได้ใช่ไหม ฉันว่าจะพักอยู่บ้านเล่น Game อ่ะแต่ว่ามีสายเข้าเป็นเหตุด่วนด้วย ปล่อยฉันเข้าไปได้ไหม ได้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 แต่เมื่อกี้ error มันคืออะไรวะ แล้วคือมันมีใบให้อ่านตรงข้างหลังเราด้วยเว้ย เออ แต่สมาธิการแปลผมหายไปหมดแล้ว โอเคออกไปแล้วนะ อ่านอ่านอ่าน อันนี้อ่านไม่ออกครับอันนี้ก็อ่านไม่ออกเหมือนกัน อันนี้มีแผ่นเดียวครับ เฮ้ย อะไรอ่ะ ใครแล้วเดี๋ยวใครมันไปยืนอยู่ตรงนั้นฮัลโหล ช่วยด้วย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเขายังไม่ทำอะไรเลย F A ห้า A สี่แปด F A ห้า ถ้าผมเปิดสมุดดูแม่งแม่งต้องมาแน่ๆเลย F A ห้า A สี่แปด F A ห้า A สิบแปด มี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  กาดึกอีกแล้วใช่ไหมเหมือนกันแหละ ให้ฉันเข้าไปได้ไหม ได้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  <laughs> อยู่อยู่เป็นเพื่อนก่อนก็ได้นะ เฮ้ยมีปัญหาอะไรเปล่าฮะ มองไกลๆตรงนั้นอ่ะ ไม่กล้าหันหลังให้มันเลยเว้ย ประตูเปิดยังโอเคเปิดละ โอเคไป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  ปิด ไม่ต้องมาหาจังหวะ อะไรของเขาอ่ะ จังหวะแรกนี่คือนึกว่าเขาจะหยิบปืนหยิบหยิบปืน <laughs> หยิบปืนมายิงแล้วเอามันขึ้นรถไปแล้ว what อะไรของเขาวะ น่ากลัวกว่าผีก็คนนี่แหละครับคนไม่ดีคนร้าย มาสังเกตการณ์อยู่แน่เลยใครเคาะประตูฮะ หรือว่ากระจกใครเคาะกระจก Shut the fuck ทำไมมีเสียงระเบิดล่ะ แล้วไม่เห็นควันด้วยนะ
System failure.
System fail อะไรวะ โทรศัพท์ ป้อมยามนี่มันยังไงกันแน่เนี่ย เฮ้ยมาอีกคันหนึ่งแล้ว เดี๋ยวคันเดียวกันปะเนี่ย เสียงอะไรวะ D E สี่ T เก้าสาม คุยกับมันก่อน นี่คือ Nova Nexon เอช คิว ใช่ไหม ป้อมยามสินะ วันนี้เป็นวันแรกเลยอ่ะแล้วก็ หลงทางนิดหน่อยมาสายซะด้วยให้ฉันเข้าไปได้ไหม No Nope Get the fuck out เฮ้ยผมไม่ได้เช็คใบทะเบียนเลยนะ แต่มัน มันเหมือนรถคันที่ มันมาจอดตรงเนี้ยจอดตรงกลางแล้วมันมา <laughs> มาจ้องอยู่เลยอะ แล้วเสียงบรรยากาศมาจากไหนคือ ก่อนหน้านี้มันมีเสียงระเบิด มันโทรมาอีกแล้ว System fail อีกไหมเนี่ยโทรศัพท์เสียงกระบวย งง จุดจุดจุด จุดหาป้าเหรอฮะเฮ้ย โหล ตอนนี้ผมสงสัย <laughs> อย่างอย่างแรงเลยครับเสียงระเบิดมาจากไหน เกิดอะไรขึ้น What ขอห้าบาทเหรอฮะ มันมีป้ายตรงนี้ด้วย เฮ้ย เอามันมีกระดาษตรงนั้นด้วย ต้องรู้เนี่ย อ่ะ เราต้องคุยกับคนก่อนแล้วค่อยเช็ค อะไรของคุณเนี่ยฮะ อาร์ อี แปดศูนย์สามหนึ่ง เฮ้ย โทรมาจังเลย เดี๋ยว ช่วยด้วย What เฮ้ย มันมีกระดาษอยู่ทางซ้ายกับขวาตอนไหนวะเนี่ย ผมเพิ่งเห็น ขอไปอ่านก่อนได้ไหม เฮ้ย นี่ก็ขยันโทรมาจังเลย เฮ้ย วิ่งก็วิ่งไม่ได้ ยามภาษาอะไรวะ
Emergency.
Emergency
Emergency.
เหตุด่วน เหตุด่วน
Lockdown system activated.
มีการล็อกดาวน์ เกิดขึ้น
Security weapons activated. Oxygen levels reducing.
อาวุธพร้อม
Your families will be informed of your death.
ออกซิเจน Your family will be
Emergency. Emergency. Lockdown system
เฮ้ย กูจะตายเหรอเฮ้ย เดี๋ยว ประกาศล็อกดาวน์เตรียมอาวุธ ลดออกซิเจน ครอบครัวจะรู้การตายของคุณ อ้าว เดี๋ยวแล้วเราจะไปเช็คยังไง Hi J H O E สี่ สี่ แป๊บหนึ่ง J H O J H O E สี่ สี่ โอเค ได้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  เปิดให้แล้ว บีบแต่อะไรหาเรา ยังอีกเหรอ นั่น ทักถูกเวลาด้วยเห็นไหม ไปเดี๋ยวก็ไป Come on baby What อะไร โอ้ย <laughs> เฮ้ยมีตอนจบหลายตอนด้วยเหรอ โอ้โห น่าสนใจฮะ แต่ว่าตอนจบที่เหลือเดี๋ยวผมไปหาดูเองที่ที่หลังแล้วกัน โอ้โห เฮ้ย เป็นเกม เป็นเกมที่คอนเซปต์น่าสนน่าสนใจดีนะ มา มาตรวจตอนนี้ โอ้โห แล้วคือเกมนี้มัน มันไม่มีตุ้งแช่ครับ แต่ว่าบรรยากาศมา มันก็มาอยู่ ตุ้งแช่ จะว่า จะว่าตอนรถมันตกลงมาจากฟ้าตุ้งแช่หรือเปล่า ก็จริงๆมันก็เรียกได้แหละ แต่ แต่คอนเซปต์มันแปลกๆอะนะ ไม่ใช่คอนเซปต์อะ ตอนจบมันแปลกๆ รถมันมาจากข้างบนได้ยังไง โอเคครับ แต่ว่าจริงๆมันยังมันมันมีอยู่ดีก็มีโน้ตอยู่หลัง หน้าหน้าหรือหลังวะ ขอเรียกว่าอยู่หน้าแล้วกัน อยู่หน้าป้อมป้อมยามอะแล้วผมไม่ได้อ่านเว้ย แล้วยังมีโน้ตทางซ้ายกับทางขวาอีก เอางี้ผมลองเล่นอีกรอบหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวจะลองหันซ้ายหันขวาดูก่อน เนี่ย มันไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มี นั่นแสดงว่าตรงนี้ก็ไม่มีครับ โอเค แล้ว error code เมื่อกี้ผมไม่รู้ว่ามันสำคัญยังไงนะ ให้รถชนได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ไม่ตายด้วย เออติดอยู่ในรถครับ <laughs> ก็ออกไม่ได้ ให้ฉันเข้าไปได้ไหม คือจะไปเปิดประตูให้ก็ไม่ได้อะคงสงสัยต้องไล่ออก โอเค อีอี ขอโทษนะ อ๋อ เรา เราเดินออกไปจากตรงนี้ไม่ได้ ขอโทษด้วยนะ ดันไป ดันไปเล่นแปลกๆ ถ้าผมไม่ให้ใครเข้าเลยสักคนมันจะ มันจะเป็นยังไงวะ เออ อ่ะ รอบ รอบนี้ลองไม่ให้ ลองไม่ให้เข้าสักคนเลย โดนไล่ออกแน่นอน ไม่ ฉันไม่เข้าเว้ย ไปไหนก็ไป ฮ่าฮ่า มา สแปมกดไล่ออก ไล่ ไล่รถออกตรงนี้แหละ ผมก็นึกว่า <laughs> รถชนเราแล้วตายมันจะเป็น อีกตอนจบหนึ่งเนี่ย กลายเป็นว่าไม่ตายเฉย เฮ้ย อะไรอ่ะ ไม่ให้เว้ย ไป ไปไหนก็ไป ลองดูครับ ตอนจบมันจะเปลี่ยนไปไหม ต้องเปลี่ยนแน่ๆแหละ ไล่คนไล่ออกซะขนาดนี้ อย่างน้อยเรา เราคนหนึ่งเนี่ยต้องโดนไล่ออกอ่ะ อือหือ แต่ลองคิดดูนะ ถ้าเขาใส่ผีมาอยู่ข้างนอกเนี่ย <laughs> บรรยากาศมัน มันเหมือนไม่ มัน มันก็ดูธรรมดาไม่น่ากลัวนะครับ แต่หลังจากที่มีคน มาจอดรถค้างไว้ตรงนั้นแค่นั้นแหละ ความคิดเปลี่ยนทันทีเลย อุ้ย อยู่บนรถเฉย เอา ลงได้ไหมเนี่ย โอเค ลงได้ครับ ไล่ <laughs> ฮะ เริ่มมีโน้ตแล้วฮะ หลังจากที่เราไล่คนเมื่อกี้ โน้ตเดิมนะครับ นาตาชาตาย การทดสอบการวิจัย อ๋อ โอเค แต่ว่า โนวา เน็กซัสนี่น่าจะ อะไร error ใช่ไหม นี่ ผมไม่รู้ว่า error code มันทำอะไรได้นะ อืม ไปไป ยังไม่ทันได้เบรกรถเลย ไล่กูแล้วเหรอ แต่ถ้าโน้ตมัน ถ้าโน้ตมันเหมือนเดิมเดี๋ยว เดี๋ยวจะไล่อ่านดูแล้วกัน ตอนนี้ผมพอจะจับ จับใจความของเนื้อเรื่องได้แล้วว่าเขาจะสื่อถึงอะไรนะฮะ ถ้า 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 ถ้าตามที่ผมเข้าใจนะ คือไอ้บริษัทโนวาเนี่ย น่าจะเกี่ยวกับบริษัททดลองอะไรสักอย่างนะครับ ไม่กล้ารับประกันว่าทดลองยาหรือเปล่า นั่นไง รถ รถคันเดียวกันเป๊ะเลย ไอ้ ไอ้คันที่บอกว่ามาที่นี่วันแรกอะ อย่ามาเนียน อย่ามาเนียน ไล่ นี่เป็นไงล่ะ ใช่ว่าจะให้เข้าง่ายๆนะเว้ย ไล่ออกไปทุกคนน่ะ ไม่ต้องมาทำงานกันละ หยุดการทดลอง คนที่มาหลอกเราก็น่าจะเป็นคน คนที่ทำการทดลองแล้วก็ตายนี่แหละครับ มาหลอกหลอนเราหรือมาขอความช่วยเหลือก็ไม่แน่ใจ ในโทรศัพท์บอกว่า help me นะครับ ประตูตรงนี้เปิดได้ไหม ไม่ได้เว้ย มีคนเคาะนะครับ จริงไม่น่าเรียกว่าคน เนี่ย เสียงระเบิดหรือเปล่าวะ หรือว่าเสียงอะไร เสียงตึ้งเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นเสียงระเบิดนะ ไม่น่าจะเป็นเสียงอื่นละ
System fail.
อืม System fail ผมปิดเลย แต่ไม่เห็นควันอะไรไปเลยอะ <laughs> ระเบิดข้างในสุดหรอ หรือไม่ก็น่าจะ ไม่ต้องมาเนียนแล้วป้าย อย่าชนนะ <laughs> เอ้า เฮ้ย เอาวัด <laughs> มันไล่ มันไล่ได้สองรอบเหรอเนี่ย วัด ผมรอโน้ตอยู่นะ โน้ตยังไม่มาเลย มันไล่ซ้ำได้ด้วยเว้ย โอเค จุดจุดจุด ตรึกตึกตรึกตึก รอโน้ตอยู่นะเนี่ย หรือว่าเราออกไปอยู่ข้างนอกบ่อยเกินไปวะ ไม่น่าเกี่ยว Hi มันเลอะไหมเนี่ยฮะกระจกยิ่งเช็ดมาเพิ่งเช็ดมาอีก <laughs> มาอีกแล้ว แล้วคันนี้ก็จะเป็นภาษาแปลกๆนะ เฮ้ย help me what ไล่ไล่ไม่ได้ด้วยนะ อ๋อ แล้วก็หาย อ๋อ แล้วทีนี้โน้ตก็จะโผล่ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับ พอแล้วพอแล้ว ขออ่านก่อน ในที่สุดการทดลองก็ดำเนินไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว เออ ฉันตื่นเต้นมากเลย ฉันรู้สึกว่าความลับนะครับ มันจะต้องเปลี่ยนแปลงบริษัทนี้อย่างแน่นอน และทั้งโลกก็จะดีขึ้นกว่าเดิม ถ้าตามแนวนี้ก็น่าจะตรงกันข้ามนะ ดูเหมือนว่ามันจะเข้ากันได้แล้วนะตอนนี้ หลังจากใช้เวลาเป็นอาทิตย์ ถึงเวลาทดสอบแล้ว ทดสอบการทดลอง ตราบใดที่เราไม่ได้ error ศูนย์ห้าศูนย์สี่เจ็ดเจ็ด ซึ่งมันไม่มีทางเกิดขึ้นอยู่แล้วนะ ทุกอย่างก็จะไปได้สวย แล้วไอ้ที่โทรมาเมื่อกี้ error ศูนย์ ศูนย์ห้าศูนย์สี่เจ็ดเจ็ด ตายเถอะ ถ้าเรายังไม่รับโทรศัพท์ก็ยังไม่มีรถมาหรอกมั้ง แต่แต่อย่าลืมนะมันมีโน้ตอยู่ตรงหน้าป้อมด้วยเดี๋ยวผมจะอ่านให้หมดเลย โน้ตอันเดียว The director is still running test. Director ถ้าเป็นศัพท์ทางการทดลองทางการแพทย์ผมไม่แน่ใจนะ แต่ถ้าแปลตัวตรงตัวก็คือผู้กำกับนะ น่าจะเป็นหัวหน้างานมั้ง หัวหน้างานยังทำการทดลองอยู่ ฉันจะยิงเขาถ้าหากว่าใช้เวลานานเกินไป What the fuck หัวจังวะ ฮัลโหล
Emergency.
เออ emergency blah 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 รอโน้ตตรงนี้อยู่นะ โอเค ทางซ้ายพูดถึงเกี่ยวกับ error ศูนย์ห้าศูนย์สี่เจ็ดเจ็ด ซึ่งซึ่งในโน้ตบอกว่าไม่มีทางเกิดขึ้น และการทดลองกำลังไปได้สวย เฮ้ย J H O E C C อันนี้ใช่ อ๋อ โน้ตโน้ตอยู่ตรงนี้ อ่านก่อน ถ้าหัวหน้ามันยังทำการทดลองบ้าๆของมันอยู่แล้วก็ ฉันคงจะไม่ได้เปิดความลับนะครับ ด้วยความลับและความลับ <laughs> เขาเขาเหมือนเขาปิดไว้นะ มันจริงๆมันควรจะใช้เวลาแค่แป๊บเดียวด้วยซ้ำ ไม่น่าจะใช้เวลานานขนาดนั้น โอเค เดี๋ยวดูก่อนมีโน้ตอีกไหม ไม่น่ามีแล้วนะ ที่เหลือก็ต้องปล่อยให้เขาเข้ามาเหรอ ตืดโทรไม่ได้ ตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้เลยครับ ถ้าเรามาเปิดตรงนี้ อ่าเปิดเปิดเปิด ถ้าเปิดให้ทุกคนเข้าผมว่าอาจจะมีความเปลี่ยนแปลงนะครับ มาเลยมาเลย